แล้วครับเหลืออีก100ออกมาแล้วครับ100 เมตร100 เมตรมาแล้ว100 เมตรมาแล้วจะว่าอย่างไรในเมื่ออบตโคกเคียนเที่ยวที่ผ่านมาก็ชนะมาแล้วลงดูเที่ยวนี้ว่าจะผ่านทางด้านตลาดน้ำยะกังขนมร้อยปีได้หรือไม่ซึ่งอยู่ลู่ในลู่นอกอบตโคกเคียนเริ่มฉีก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 หนีขึ้นมาแล้วครับลู่นอกอบตโคกเคียนเริ่มฉีกหนีขึ้นมาแล้วแต่น้ำยะกังจะไล่บทไล่บี้ได้หรือไม่ น้ำยะกังจะไล่บทไล่บี้ได้หรือไม่ในเมื่ออบตโคกเคียนบอกว่าไม่ยอมเจ้าค่ะเอ้ย
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมยอมได้ยังไงครับอบตโคเขียนลู่นอกนั้นครับลูกในนอรินลู่นอกหนีหนีหนีลู่ในก็ตามบี้บี้บี้มาดิเลยก็มาจิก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 ไม่ทันทันหรือไม่ทันดูครับลู่นอกลู่นอกมาลู่ในตามตามตามน้องดาน้องดาจ่าจ่าน้องดาน้องดาอยู่ไหน
ว่าแล้วอบตโคกเคียนลู่นอกตอนนี้สับกันมาอย่างเต็มกำลังในส่วนของตลาดน้ำยะกังอยู่ในลู่ในว่ายังไงว่ายังไงที่ตามมาได้ไหมที่ตามมาได้ไหมแต่ที่นี่ตอนนี้ลู่นอกออกมาแล้วมาสับมาสับสับอย่างเต็มที่สับอย่างเต็มที่ไม่รอไม่รีเลยพี่น้องเอ้ยรอกันไม่ได้รอกันไม่ได้เราขอจับเพื่อใจกันไปก่อนสำหรับลู่นอกตอนนี้รอกันไม่ได้และลู่ในมาแล้วลู่ในมาแล้วมาแล้ว
มา เนี่ยพอมันเข้าแล้วมันลอยตรงนี้เลย เข้าทั้งลำเห็นไหม เสียงปรบมือดังๆเลยครับให้กับทั้งสอง ฝีพายทั้งสองลำ
ตอนนี้ผลอย่างเป็นทางการมาแล้วค่ะ
ผลการแข่งขันเรือยอกองคู่ที่102เที่ยวที่2ระหว่างเรืออบตโคกเคียนลู่นอกกับเรือตลาดน้ำยะกังลู่ใน เรือตลาดน้ำยะกังลู่ในทำเวลา1นาที45วินาที แล้วก็เป็นเรืออบตโคกเคียนลู่นอกครับที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ด้วยสถิติ1นาที32วินาที
ค่ะ
ก็ไม่มีเที่ยวที่
ขอแสดงความยินดีกับอบตโคกเคียนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตลาดน้ำยะกังด้วยค่ะ
ก็เดินหน้า
คู่ต่อไปนะคะครูยอด
คู่ที่
ระหว่างคู่ที่103ค่ะ ระหว่างเทศบาลตากใบลู่ในเจอกับเทพชลทีลู่นอกค่ะ
ในเที่ยวที่หนึ่งนั้นเทศบาลเมืองตากใบนั้นเพลี่ยงพล้ำให้กับเทพชลทีไปก่อน
แล้วนะคะ
เทพชลทีก็ตุนมาแล้วหนึ่งเที่ยวถ้าว่าได้เที่ยวนี้ก็ยิ้มระรื่นเลย แต่เทศบาลเมืองตากใบจะยอมหรือไม่ ยอมง่ายๆก็ไม่ใช่เทศบาลเมืองตากใบ นะครับจะตีเสมอได้หรือไม่ ยกพายแล้วครับเตรียมแล้วครับเอาแล้วได้ยินเสียงปืนแล้วครับ
อ๋อ มาแล้ว
ชัดเจนนะ พี่เหลิม
มาแล้วค่ะ
นัดเดียว
ที่
ไม่ฟาวออกมาแล้ว นะครับเอามาแล้วเรียบร้อยคู่ 3
103ค่ะเทศบาลตากใบลู่ในกับเทพชลทีลู่นอกค่ะพี่วุฒิ
เทศบาลเมืองตากใบ รุ่นไหน เอาปีนาราวุธว่ากันไปครับตอนนี้ทั้งคู่ก็ออกมาแล้วใส่กันมาเต็มที่เลย
จะเข้าสู่100 เมตรแล้วนะครับเป็นการพบกันระหว่างเทศบาลเมืองตากใบในนามของเทศบาลเมืองตากใบจากอำเภอตากใบครับซึ่งอยู่ลูกในฝั่งกนีเทพชลทีในนามของกรมฐานราบที่3กองพลนาวิโยธินค่ายจุฬาภรณ์อยู่ลูนอกฝั่งกนนยังสูสีคู่ขี้สูสีคู่ขี้ดูดีกันมาดูดีกันมาลองดูคู่นี้จะว่าอย่างไรในเมื่อเทศบาลเมืองตากใบก็ไม่ยอมเพราะพลั้งพลาดแล้วในเที่ยวที่ผ่านมาเทพชลทีบอกว่าเที่ยวนี้ขอสักเที่ยวจะทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเทพชลทียังสับหนีขึ้นมาส่วนลูกในเดินเมืองตากใบจิ๊ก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 เราดูจะจิ๊กจิ๊กทันหรือไม่ในเมื่อทางด้านลูกนอก ครับเทพชลทีหนีขึ้นมาแล้วหนีขึ้นมาแล้วลองดูว่าจะหนีได้ตลอดรอบพังหรือไม่เหลืออีก50 เมตรสุดท้าย
ลู่ไหลตามมาติดลู่ไหลตามมาติดไล่ปี้มาแล้วครับตอนนี้พลาดไม่ได้แล้วครับสำหรับเทศบาลเมืองตากใบลู่นอกก็หนีหนีหนีลู่นอกหนีเอาแล้วครับเอาละเว้ยเอาละวะตอนนี้มาแล้วครับลุ้นกันแล้วครับตอนนี้หัวเรือถึงมากันแล้ว3 เมตรสุดท้าย5 เมตรสุดท้าย3 เมตรสุดท้ายใครจะเข้าใครจะเข้าใครจะเข้าเอาเร็วเฮ้ยเฮ้ยโย
ว่ายังไงลู่ในเทศบาลตากใบว่ายังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบียดผิวกันเข้ามาค่ะระหว่างลู่นอกเทพชลทีกับ
โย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  โอ้ ย โอ้
เทศบาลตากใบลู่ในค่ะ
ครับ โอ้ยอกไอ้แป้นจะแตก
แน่นอนเลยนะคะสูสีกันเข้ามาเลย
ดูดิ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เราต้องดูภาพครับฟิล์ม Digital Color Lab จับภาพไปแล้ว
ค่ะแล้วก็เรามาฟังผลอย่างเป็นทางการนะคะ
ตัดสินด้วยสายตาไม่ได้ บอกแล้วว่าถ้าลู่นอกเข้าก็ไม่มีเที่ยวที่3แต่ถ้าลู่ในเข้ามาเนี่ยต้องดูเที่ยวที่3รอผลอย่างเป็นทางการ นะครับจะเป็นเทพชลทีหรือว่าเทศบาลเมืองตากใบ
หรือเทศบาลตากใบนะคะ
นะครับ กติกามีไว้อย่างนั้นนะครับ เอาละครับรอครับรอดูด้วยสายตานี่ อาจจะไม่ คือมันต้องตัดสินกันด้วยภาพ นะครับตอนนี้คณะกรรมการกำลังดูภาพดูแล้วดูอีกดูอีกก็ดูแล้ว นะครับตัดสินออกมารับรองว่าบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใสแน่นอน นะครับโอ้โหตื่นเต้นเร้าใจสนุกสนานครับ นะครับ เขาเรียกว่าเป็นความตื่นเต้นเป็นความสุขที่เราสัมผัสได้ความสุขที่เราแตะต้องได้ด้วยสายตาด้วยเสียงที่เราได้ยินนะครับ
ค่ะ
มาแล้ว
ต้องดูนะคะว่าคู่นี้จะมีเที่ยวที่3หรือไม่ค่ะ
จะเป็นเทศบาลตากใบ นะครับหรือว่าเป็นเทพชลทีผลการแข่งขันเรือยอกองคู่ที่103เที่ยวที่2ระหว่างเรือเทศบาลเมืองตากใบลู่ใน กับเรือเทพชลทีลู่นอก เรือเทพชลทีลู่นอกทำเวลา1 นาที 31.15 วินาที แล้วก็เป็นเรือเทศบาลเมืองตากใบลู่ในครับ ที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ในเที่ยวที่2นี้ด้วยเวลา1นาที 30.80 วินาที คู่นี้ต้องมีเที่ยวที่3ครับ เป็นเที่ยวตัดใช่ไหมอย่ามองหน้าแบบนั้น ผมงงหมดแล้วมีครับมีเที่ยวที่
เที่ยวที่ 3
มีเที่ยวที่ 3นะคะเนื่องจากว่าเที่ยวแรกเนี่ยเทพชลทีนะคะ
3นะครับ ครับผม
เอาชนะเทศบาลตากใบนะคะ ส่วนเที่ยวที่2เนี่ยเทศบาลตากใบเอาชนะเทพชลทีไปได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้จัดการทีมได้ยินเสียงนี้แล้วต้องจับสลากลู่เพื่อทำการแข่งขันในเที่ยวที่3เที่ยวตัดสิน
เที่ยวที่ 3ต่อไปค่ะ
ครับผมโอ้โหเป็นคู่แรกเลยนะที่ต้องตัดสินกัน
แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ครับ